สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Mommy Ta จะไปซื้ออาหารทะเลค่ะ แล้วก็เอาบรรยากาศตลาดเอเชียอีกที่หนึ่งมาฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะว่ามีสินค้าอะไรน่าซื้อบ้างค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Mommy Ta กับเด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ